สามเวลาอันตรายห้ามอาบน้ำโดยเด็ดขาด เพื่อนๆอาบน้ำเวลาไหนกันบ้าง เคยรู้ไหมครับ ห้ามอาบน้ำสามเวลานี้เด็ดขาด อาจถึงชีวิตได้เลยนะครับ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ คุณจำไว้เลย ข้อที่หนึ่ง หลังออกกำลังกายห้ามอาบน้ำทันที เพราะน้ำที่กระทบผิวจะทำให้เส้นเลือดและรูขุมขนหดตัวอย่างรวดเร็วทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน บวกกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อาจทำให้ช็อกได้เลยนะครับ ควรพักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วค่อยอาบน้ำนะครับ สอง หลังกินข้าวเสร็จห้ามอาบน้ำทันที เพราะการอาบน้ำจะทำให้อุณหภูมิต่ำลง ร่างกายของคุณจะเสียสมดุลตัวจะเย็นลง เสี่ยงอาหารย่อยได้ไม่ดีเกิดอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อ สาม ข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับ ข้อสุดท้าย คือตอนมีไข้ห้ามอาบน้ำเด็ดขาด เพราะตอนมีไข้อุณหภูมิจะสูงถึง สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศา
Wow.
ร่างกายคุณจะอ่อนแอมากๆ ภูมิต้านทานจะตกลง ถ้าอาบน้ำจะอันตราย แนะนำให้เช็ดตัวดีกว่าครับ เพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์อาบน้ำผิดชีวิตเปลี่ยน อย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันด้วยนะครับ